นีกรุงเทพท่านผู้โดยสารนะครับที่ซื้อตั๋วที่เรียบร้อยแล้วนะครับโปรดนำสัมภาระท่านรอการโดยสารชานชาลาทางที่สองนะครับรถได้ออกจากสถานีนครศรีนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับสารเดินทางรถโดยสารที่สามห้าหกเดินทางสู่สถานี สุพรรณบุรีนะครับสุเป็นสถานีกรุงเทพนะครับ ท่านผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสัมภาระท่านรอการโดยสารชานชาลาทางที่สองครับ ที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วราย ที่นี่สถานีรถไฟวัดงิ้วราย ขบวนรถจอดสถานีรถไฟวัดงิ้วรายนะครับมีรถ สถานีสามห้าหกเดินทางส่งผู้โดยสารสถานีพันปีนะครับไปลาที่กรุงเทพ ผู้โดยสารนะครับที่ลงสถานีรถไฟวัดงิ้วรายนะครับ โปรดนำสัมภาระท่านลงที่เรียบร้อย ผู้รอสถานีรถไฟวัดงิ้วรายไปแล้วอยู่รับส่งข้าราชการสถานสวัสดิ์ราชวัฒน์สารยาตลอดทางเทพ